สีทำสีรถเนี่ยนะ10 ปี เอา
มันมานานแล้ว มันยังไม่
วัวอ่ะคุณแท้ไอ้ดังทำอะไรของมึงเนี่ย อันนี้ก็เลยมาแบบ หรือฝีมือเฮ้ยไหนมันเรามีฝีมือติดตัวแล้ว
ใช่ใช่ต้องเคาะ ฝุ่น
วันเดียวก็ได้แล้วเนี่ย
ต้องเคาะฝุ่นเยอะ
ไปหาอะไรมาปิดปาก ปิดจมูก ไปคนหนึ่งแล้วนะช่างเสียไปคนหนึ่งแล้วนะการ หาอะไรปิดจมูกนะเพราะว่าไปคนหนึ่งแล้วอ่ะ ไปอยู่บ้านไง นี่ครับช่างสีคนใหม่ นี่แล้วก็ มีช่างการ ไว้ทำ แปะเทปกาวครับวันนี้น่าจะแปะเสร็จแล้วก็จะทำการพ่นสีเลยสีอะไรไม่รู้อะเราติดตามกันนะ เนี่ยช่างสีคนใหม่อะโสดไม่โสดไม่รู้อะถามเขาเอง โสดใช่ไหม
ไม่โสดค่ะ
ไม่โสด ไม่โสดแล้ว FC ทั้งหลายไม่โสดแล้วนะไม่ต้องคอมเมนต์ถามนะว่าโสดหรือไม่โสด อันนี้ก็ ช่วงล่าง ของ อะไรวะวิโก้หรือเปล่ามันใหญ่ขนาดนี้ นั่นก็รอชมอะรอชมมันเป็นสีอะไรไม่รู้ ฝาข้างก็ แบบสองชั้นอะพับสองชั้นลงมา แต่ไม่สูงเท่าไหร่นะมันกำลัง ประมาณสัก20-25 เซนเนี่ยพับลงมาพับลงมา เพื่ออะไรก็ไม่รู้ เราก็ต้องเติมเสาตัวเนี้ยเพราะว่ามัน ทำให้มันสูงหน่อยสองชั้นเนี่ย แล้ว ดูฝีมือครับดูฝีมือ ดู เชิญชมที่ฝีมือครับ อะไรวะ เดี๋ยวเอาสีมาแต้มเอาครับ อ๋อใกล้เสร็จแล้วนะข้างหน้าข้างหลังก็เหลือ เยอะไหมเนี่ยข้างหลัง
ไม่เยอะค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้านี่หน่อย เอาเสร็จแล้วดีกว่าข้างหน้า เครื่องก็วางทดสอบดูนะ วางหาระดับพวก ไตไฟวิน power อะไรแหละ โอ้ยังไม่เสร็จดิเหลือข้างหน้าตรงนี้อีก เนี่ยช่วงหน้าตรงเนี้ย เดี๋ยวก็ประมาณสัก บ่ายๆก็น่าจะได้พ่นสีครับ แต่ยังไม่บอกว่าพ่นสีอะไรครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดู เดี๋ยวก็ไปดูคลิปตัวเองในช่องฟีเดอร์
ช่องอะไรคะ
เอาช่างต้นไง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่างสีนะครับเนี่ยช่างสีคนใหม่ก็ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ